จริงๆแล้วตัวเราเนี่ยเขาบอกหลังอายุ 25 ปุ๊บเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ร่างกายเราหยุดผลิตไปแล้วคืออะไรรู้ไหม คอลลาเจน
คอลลาเจนอ่า
หรือผลิตน้อยลงน้อยลงน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่าคือคอลลาเจน
เมื่อ 40 ปุ๊บตัวเองก็เลยแบบมีโอกาสได้เป็นพรีเซนเตอร์คอลลาเจนมาเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว
อ่า
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ยังตอบโจทย์ไม่หมดอ่ะ
อืม
อันนั้นมันคือเรื่องผิวอย่างเดียวเลยคือแบบเหมือนแบบว่าเราทำไงที่มันเนื่องจากตัวเองเป็นคนเยอะเคยอยากกินแบบอย่างเดียวแล้วแบบช่วยเรื่องผม
อืมอืม อืม
เล็บข้อต่อไขข้อหรือผิว skin อะไรเงี้ย
อืม
จนวันเนี้ยเขาก็พัฒนาสูตรขึ้นมาดีขึ้นเว้ยก็เลยได้มีโอกาสไปเป็นพรีเซนเตอร์ของคอลลาเจน
อ่า
ของตัวนี้ฮะ
นี่ตั้งอยู่ตรงนี้
ออร่าบลูแคร์โกลคอลลาเจน
อ่า
เขาพัฒนาสูตรมาจากญี่ปุ่นเป็นคอลลาเจนจากปลาน้ำจืดเพราะฉะนั้นคนแพ้อาหารทะเลเนี่ยก็จะสามารถทานได้
อืม อ่าทานได้
แล้วก็เป็น fish collagen peptide นะฮะแล้วก็ fish collagen tripeptide เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เด็ดกว่านั้นคือคอลลาเจน
อืม
type 2 ที่เป็นสารที่จะเป็นในการสร้างคอลลาเจนในร่างกายเนี่ย
ฮะ อืม
คอลลาเจนอย่างเดียวไม่พอแล้วแก่ปุ๊บก็ต้องใส่แคลเซียม
ฮะ กระดูกเนาะ
กระดูก
เออ
แล้วที่สำคัญเนี่ยคอลลาเจนเนี่ยเวลาที่มันจะทำงานได้ดีเนี่ยมันจะต้องใช้กับวิตามินซี
อ่าใช่
ซึ่งในคอลลาเจนตัวนี้ก็มีทั้งวิตามินซีและมีทั้งวิตามิน D3 ฮะ
อืมชงกับน้ำเปล่าก็ได้เลยใช่ไหม
ถูก ตัวนี้นะฮะออร่าบลู แคร์โกลว์ คอลลาเจน อร่อยกินง่ายที่สำคัญเนี่ยไม่มีสีไม่มีกลิ่นคาว
อืม อืม
นี่น้ำธรรมดาได้เลยค่ะคุณจะชงกับกาแฟหรือน้ำผลไม้ก็ได้ แล้วก็วันหนึ่งอ่ะแค่2แก้ว
อืม
อย่างมดดำกิน2นะเช้า1เย็น1ตอนเช้ากินกับกาแฟ
อืม
ใส่แทนแบบว่าครีมเทียมตอนกลางคืนก็กินกับน้ำเปล่าสดๆอย่างเงี้ยแหละ
ใส่ในกาแฟได้เลยอ่ะ
นี่พี่มันก็จะใส่อย่างนี้เลย
เออ
หลังจากปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยมาดูแลตัวเองอย่างที่บอกภาพรวมของร่างกายก็ดีขึ้นทำงานก็สบายขึ้นนอนหลับก็สบายขึ้นที่สำคัญเนี่ยคิดงานได้สบายมากๆด้วยวัยของเราเนี่ยขยับตัวนิดนึงก็ลำบากแล้วเดี๋ยวนี้ออกไปวิ่งต่อยมวยได้สบายเลยฮะผมเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นเล็บยาวเร็วขึ้นซึ่งมันดีใจมากๆเลย
เออเออเออ
ผิวเนี่ยมันดูแลดีขึ้นนั่นเอง
แล้วเคยไหมเล็บอ่ะมันจะฉีกง่ายถ้าเกิดว่าเราแบบไม่ได้ดูแลเออไหนขอดมหน่อยสิ
มันเปราะ มันไม่มีกลิ่นคาวไม่มีสีไม่มีกลิ่น
เออไม่มีกลิ่นคาวจริง